นี่อันนี้ใบปอนะ ใบปอ ข้างปานปลาดุกทะเลโอ้นี่ครับ ตัวใหญ่มากยาวเมตรกว่าเนี่ย โอ้โห แถวนี้เขาเรียกปลาอะไรครับพี่อย่างเงี้ย
ปลากุแลค่ะ
ปูแลใช่ไหม ชลบุรีเขาเรียกปลาเงี้ยนใช่ไหมที่แบบเอาไปผ้ายำสดๆอ่ะ เนี่ยใช้ฉีกอะไรเพื่อนๆปึ๊บดึงก้างกลาง แชวบเรียบร้อย โอ้หอยผู้แกะ สีสวยมากเลยตัวใหญ่มาก โหตัวอ้วนตับเลยเนี่ยอยากดูอยากเห็น อันนี้คือใบมะพร้าวใช่ป่ะ ใบมะพร้าวหรือใบอะไรฮะ ใบจากอ่อนใช่ป่ะเนี่ยแล้วก็ปิดงี้อ๋อโอเค เคยแต่กินไม่เคยเห็นไงตอนเขาทำไง เคยแต่ตอนกินแล้วไม่เคยเห็นตอนห่อ หายไปไหนเอ่ย ไอ้เนี่ยปลากระพง ไอ้เก๋า มีตุ๊กกาด้วย สวัสดีเพื่อนๆ อยู่กับช่องเทรดเดอร์สายแดกครับผมวันนี้เรามาเที่ยวนี่ครับวันนี้อาทิตย์หน้ามาเที่ยวนี่กันคลองด่านมันไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างไปอัปเดตกันหน่อยไปเลยครับไปเลยลุยไปเลยดูเดี๋ยวจิ๋วเลย ยังขาวอยู่เลย อย่างนี้แป้งหมึกสดนะเพื่อนๆมันจะออกขาวเนื้อเม็ดสีมันยังไงนี่อยู่เลย ตอนนี้อยู่หน้าเซเว่นนะ กำแพงน่าจะเป็นขายปลาหมดเลยนะ นี่หอยแครงสด นี่เป็ดไก่หมู เนื้อวัว หอยโล25ผลไม้ก็มี แล้วข้าวแกงร้านนี้นี่ฮะ อู้หม้อใหญ่ ร้านนี้หม้อใหญ่นะผม
เพจอะไร
เทรดเดอร์สายแดกครับโอ้โหเหนียว
เทรดเดอร์สายแดกก้อย
ได้แข็งไรโกะ
เรียกขายปลาทูหน่อยแล้ว เรียกขายได้หอยแล้วหอย น้องเรียกหอยได้หอยครับ
<laughs> ว่า ได้น้ำแข็งแล้วไปแล้ว นี่ครับ พวกการร้านนี้เนี่ยขายเยอะมากนะ นี่ ปลาทูอวนลอย หอยนางรมก็เพื่อนๆกล่องละ70นี่สับปะรด ขนมนะ
จะได้ดังๆลงยูทูบลง TikTok
เนี่ยผลไม้ก็มี
ช่องเลย
นะฮะทอดมันปลา4-50 บาทเพื่อนๆ
ค่ะทอดมันไปซีค่ะบอกเขา
นี่ฮะร้านนี้
มันไปซีคลองด่านค่ะร้านคุณนางมูลตอง
เนี่ย ร้านคลองด่านเขาร้านคลองด่าน ขอบคุณครับ เนี่ย
เย่
โอ้ร้านนี้ ปูกระพงทะเลตัวอ้วนมาก
ก็ไม่มี
นี่ของร้านที่ว่า น้อยเจ้า
เนี่ยเพื่อนโอ้โห กระพงอ้วนมากกระพงทะเลครับ มีเนื้อปูแกะก็มี
ฟานกิโลเมื่อกี้
ปลาขี้ตัง
โค้งอะกิโล
8 โลตัวนี้
นี่8 โล6 โล
โลกว่า
ตัวใหญ่นี้โลเท่าไหร่ครับ
180
180
ปลาพงใหญ่180
ปลาพงทะเลเพื่อน ขอบคุณนะครับ หอยลายกุ้ง200เพื่อนๆแชบ๊วย ปลาทู โอเชีย เนี่ยลิ้นหมาก็มี เดี๋ยวหอยกระพงตัวละ100นะเพื่อนๆอันนี้ตัวละ70ปูม้าก็มี ปูม้ามี130ไซส์เล็กนะครับ200 กว่าบาท ส่วนข้างในมี ตุ๊กกา ปลาอินทรีเดี๋ยวเข้าดูหน่อย นะครับปลากระพง ไอ้เก๋า มีตุ๊กกาด้วย นะครับ ปลาโอลูกชิ้นปลา เนี่ยปลาอินทรีเพื่อนๆ อันนี้โอไลน์ นี่อันนี้ใบปอนะ ใบปอ ข้างปาน ไอ้กดเล็ก นี่ปรากฏ ปลาดุกทะเลโอ้นี่ครับ ตัวใหญ่มากยาวเมตรกว่าเนี่ย โอ้โห เนี่ยเทียบนิ้ว ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่จริงๆ ปลากุเลาเค็ม นี่อย่างที่บอกชลบุรีเรียกปลาเงี้ยนอันนี้เขาเรียก แถวนี้เขาเรียกไม่รู้เรียกว่าอะไรนะครับ เอาไปกินเป็นปลาสดแล้วเป็นปลาเหมือนปลาซาซิมิเอาไปผ้าได้70 บาทเอง นะครับพี่เขากำลังทำอยู่ แถวนี้เขาเรียกปลาอะไรครับพี่อย่างเงี้ย
ปลากุแลค่ะ
กุแลใช่ไหม ชลบุรีเรียกปลาเงี้ยนใช่ไหมที่แบบเอาไปผ้ายำสดๆไม่เคยเห็นเขาทำเป็นไปเลยครั้งแรกเนี่ย อ๋อใช้มือบีบเอาธรรมดาเหรอครับ อ๋อไม่ได้แล่นะเพื่อนๆ เขาใช้วิธีดึงก้างออกธรรมดาเนี่ยเรานึกว่าเขานี่
อะไรจ๊ะ ปลากุเลาจ้า
ขอบคุณนะครับ เนี่ยใช้ฉีกอะไรเพื่อนๆ ปึ๊บดึงก้างกลาง แชวบเรียบร้อย เราเห็นชลบุรีเขาเอาทำเป็นยำเป็นพลาดช่อนนะเพื่อนๆ ปลาช่อน โอ้หอยผู้แกะ สีสวยมากเลยตัวใหญ่มาก
บาทจ้ะ
โอ้ตัวอ้วนตับเลยเนี่ย
เรียกตักเลย
ตัวอ้วนตับเลยเพื่อนๆโอ้ถูกมากครับเพื่อนๆ50 บาท เอาไปทำหอยทอดเอาไปทำผัดกะเพรานะสบายเลย
หอยตัวก็มี25 บาท
นะขอบคุณนะครับ
อยากจะหารถ และ
หมอเทศเพื่อน
เขามาเนี่ยนะ เขาอ้วนแล้วก็เปิดไฟสูงไว้ไหมพอเราลงมาไฟ
ข้างในเป็นตลาดนะมีตลาดของชุมชน นะของด่านเขาอยู่นี่ตลาดแอบอยู่ข้างในนี้ อยู่ซอยวัดหลวงพ่อปานเพื่อนๆ คนขายไปไหนเอ่ย ไอ้นี่ครับ อยากได้ไงมันแปลกดีไม่เจอนานแล้วไง
รู้ว่าขายเลย
ถ่ายด้วย เอาเท่าไหร่จ๊ะ
40 บาทอ่ะ
เอา
จ้าจ้า
ขอบคุณครับ มีหลานป่ะพี่
ฮะ
มีหลานไหม
มีค่ะ
กูแจกหลานไดโนเสาร์
คุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณค่ะ วันเสาร์
เพื่อนๆน้ำพริก
50 บาท
ขายไงจ๊ะป้า
30
เอาถุงนึงจ้ะ ทำเองครับ
จ้ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวลงตังก่อน อยากดูอยากเห็น อันนี้คือใบมะพร้าวใช่ป่ะ
ฮะ
ใบมะพร้าวหรือใบอะไรฮะ
ไปจ่า
ใบจากอ่อนใช่ป่ะที่เป็น
ยอดมัน
ยอดมันยอดใบจาก นี่คือใส่ข้าวต้ม นะฮะแล้วตัด แล้วข้าวต้มใส่ข้างในก็ห่อปิดบน แล้วก็ปิดงี้อ๋อโอเค เคยแต่กินไม่เคยเห็นไงตอนเขาทำไง
อะ
เคยแต่ตอนกินแล้วไม่เคยเห็นตอนห่อ
อ๋อ ยังไม่ได้ใส่ข้าวเหนียว
ให้เห็นโครงสร้างเฉยๆเนี่ยฮะนี่ห่อก็เป็นทรงนี้เนี่ยเพื่อน นะฮะ ยอดไปจาก
เดี๋ยวป้าทำ เนี่ยทำเป็นง่ายๆเราทำเองทำไม่ได้หรอก นะฮะ ชวบ ห่อปุ๊บ เรียบร้อยเสร็จแล้วอย่างนี้เรียกข้าวต้มอะไรครับ
ไม่จาก
ข้าวต้มมัดไปจากอ๋อ
ข้าวเหนียว
โอเคขอบคุณครับ
ถั่วดำ
ไม่เคยเห็นเคยแต่กิน ขอบคุณนะครับ นี่ผักพื้นบ้านเพื่อน นี่ปลาจับเอง มีกุ้งฝอยด้วย นี่หอยดูสดมากอ้วนๆทุกร้านเลย
ค่ะสด
ติดใจตัวนี้ ตัวใหญ่มากพี่ ไม่เคยเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย เป็นตัวที่กี่โลครับ ประมาณ7 โล ยาวเมตรกว่าเลยเนี่ย นี่โลขายโลเท่าไหร่ โล120โหเพื่อน ตัว7 โลนะ เห็นแล้วติดใจต้องกลับมาอีกรอบนึง เนี่ยเห็นร้านพี่อยู่หน้าทางเข้าวัดหลวงพ่อปานนะ กุ้ง นะครับ เนี่ยตัวลอยฮะตัว70นี่ช่วงนี้ปลากระพงถูกจริง เห็นร้านพี่เนี่ย ขอบคุณครับ นี่โอเชีย ลิ้นหมา วันนี้เสียดายไม่ค่อยสดแล้วแต่ตัวใหญ่มาก แชบวย เอามาขายกันนี่ฮะ มีปลาแดง น้ำดอกไม้ แล้วก็นี่ฮะ อินทรี ตุ๊กกา เนี่ยหลากหลายนะ นี่จะจับเองครับทำไมมันหลากหลายจังเลย
ซื้อมาจากเรือ
อ๋อซื้อมาจากเรือ เพราะมันปลามันหลากหลายเลยเอ๊ะเดี๋ยวผมก็จับมีเรือออกเรือเองอะไรเงี้ย แต่ตะข่ายยังอยู่เลย เห็นเพื่อนๆที่เราซื้อมาจากเรือสดๆเลยนะ นี่สลิดหิน เนี่ยเห็นสีฟ้าๆป่ะเป็นตะข่ายยังอยู่เลยฮะที่ตัว นี่ครับเพื่อนๆขอบคุณนะครับ พี่มีหลานป่ะ เอาไปฝากเอาไปให้หลานพวงกุญแจ
อะไรดีจ๊ะพี่
เอาเปล่ามองหน้า
จ๊ะ
เอาเปล่า
ตีปลาไอ้เนี่ยปลาตีปลาสากน้ำดอกไม้
นี่กุ้ง28ปลาอวนลอย เนี่ยร้านข้าวแกงอะไรเนี่ย เจ้าใหญ่เจ้าประจำแน่เลย เพราะของเขาเยอะมาก เป็นร้านใหญ่ คางหมึก หางหมึก100 170ไปแล้วครับลืม พี่ฝากไปแจกหลานๆฝากไปแจกหลานๆ
อะไรนะ ได้ได้ครับ